สวัสดีครับเพื่อนช่างbaaboy วันนี้เราเปิดคลิปกันด้วยคลิปรถเก่านะพอดีเพิ่งได้รถคันหนึ่งมาเป็น datsun b310 รู้สึกว่าชอบรถคันนี้มากเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างมาตามเข้ามาดูกันเลย นี่ อันดับแรกเริ่มจากข้างหน้านี่มีลิ้นหน้าแต่งเห็นไหมลิ้นหน้านี่ลิ้นหน้าอันนี้ก็มีไฟตัดหมอกแท้ของนิสสันด้วยนะคันนี้นะนี่ไฟคันนี้มาเข้ามาดูใกล้ๆนี่เป็นไฟลูกแก้วแล้วเห็นไหมเป็นลูกแก้วทำมาใหม่มา ขยับกันมาด้านข้างเรื่อยๆนี่ กระจกตรงรุ่นนี่กระจกแท้ตรงรุ่นนะกระจกแก้ม กระจกมองข้ามตรงแก้มนี่ส่วนล้อ นี่ ล้อขอบ15ขอบ15พอดีซุ้ม สวยเลยกำลังสวย นะ ดูนี่อันนี้สียังก็สีเริ่มพองตามอายุรถนะ อันนี้สีเริ่มแตกแล้วนี่มาดูภายในฝั่งนี้กันก่อนดีกว่า อ๋อกระจกอัตโนมือคันนี้กระจกอัตโนมือหมุนได้ลงได้ปกติ นี่แผงภายในคันนี้ยังสวยเลยครับมาดูแผงภายในยังสวยคันนี้ลำโพงยังไม่มีนะเดี๋ยวต้องไปหาใส่ชุดเครื่องเสียงยังไม่ได้ทำจนเบาะข้างหน้าเป็นเบาะหนังนะ นี่ เบาะหนัง ทรงคลาสสิกญี่ปุ่นนี่ภายในมีครบแอร์ยังมีนะคันนี้นะเก๊ะครบ สวยเลยภายในคันนี้ยังถือว่าสวยอยู่มาดูข้างหลังกันบ้างมา นี่แผงตัวนี้ สวยอยู่สภาพสวยโอ้ยประตูหลังแน่นหน่อย ไม่ค่อยได้ใช้นี่ครบ แผงประตูอะไรยังสีสวยอยู่นี่ดูชอบตรงรถรุ่นเก่าให้สังเกตมันจะมีนี่ที่เคียวบุรีตรงนี้นี่เราหมุนเปิดก็เปิดอย่างนี้เห็นไหมวับนี่หมุนเปิด หมุนปิดเอาเปิด ยังขี้เคียวบุหรี่รถยุคเก่าชอบมีขี้เคียวบุหรี่ในรถนะ มา อันนี้ข้างในข้างหลัง นี่ตา sunny ไฟท้ายไม่มีแตก โครเมียมยังเงาเงาอยู่เลยไม่เป็นสนิม ไฟท้ายสวยงามมาก เดี๋ยวเปิดข้างหลังให้ดูนะ นี่ มาดูภายในข้างหลังกัน ทำไทยมันไหน โอ้โหไม่มีผุแทบจะผุน้อยมากเลยคันนี้ทำสีมาแล้วนะ ก็มีตามซุ้มตามอะไรบ้างแต่ยังสวยอยู่สภาพสวย โอเค นะ เดี๋ยวก็มาดูนี่ ครับนี่ล้อภายในข้างหลังฝั่งนี้ก็ครบนะ แผงประตูหูสวยงามครับผมตามแบบวัยรุ่นยุค 70 เลยเนี่ย <laughs> ยุค 80 สิ นี่มาดูฝั่งคนขับกันบ้างแถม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 นี่ครบครบครับครบครับฝั่งคนขับครบครับ แต่ลำโพงไม่มีเหมือนเดิมนะพวงมาลัยก็ตรงรุ่นนะนี่พวงมาลัยนี้ตรงรุ่นตัวนี้เลยนะหน้าปงหน้าปัดตัวนี้ขึ้นครบหัวเกียร์สีส้มเหมือนดราก้อนบอลล่ะเข้ากับสีรถ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันห้องเครื่องบ้างนะว่าเป็นไงกับคันนี้ นี่ตามมาดูห้องเครื่องเลย นี่คันนี้เป็นเครื่อง หาที่เปิดไม่เจอนี่ อันนี้เป็นเครื่อง 4A เครื่องเดิมเลย 1,400 เครื่องเดิมเลย 1,400อ๋อมีครบนะ ห้องเครื่องเก็บสวยอ่ะเนี่ยห้องเครื่องคันนี้เก็บมาสวย ไฟเฟยครบหมด ห้องเครื่องเนียนเรียบๆมาเดี๋ยวเราไปลองขับกันดู มา ตามมา ตอบได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันครั้งหน้าเราจะมีรถรุ่นไหนมารีวิวให้ดูกันอีกรอติดตามกันดูเลยนะครับผมบ๊ายบาย